นั่นแหละถูกแล้วนั่นน่ะเฮียช่วย
ใส่เข้าไปเลยใส่
ใส่เลยกี้ก็เอามือนะลอดเข้าไปจับเท้าน้อง
โอเค นี่ไงเห็นแล้ว
เอาเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆถึงวะ หมุนขากางเกงหน่อย เอออย่างนั้นแหละ ฮะ
ขี้มูก
ขี้มูกอยู่ไหน
ขี้น้ำมีขี้มูกอ่ะ
ถูกแล้วนี่นั่นแหละแล้วก็สอดมือเข้าไป
ขี้มูก
ถึงจับขาเก้ได้ยัง
มันจับไม่ได้
เก้ยื่นขาไป
นี่ไงจับได้แล้วจับนิ้วโป้ง
เอออันนั้นเก้ก็ยืดขาไปให้เฮีย กี้ก็จับขา เก้ดึงกางเกงขึ้นมาเลยดึงขอบ เก้ดึงขอบนี้ลูกดึงขอบนี้ดึงขึ้นมา เอออย่างนั้นแหละนะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ เสร็จแล้ว
โอ้อาเฮียช่วยใหญ่เลย
ส่วนอันนี้ก็พับเสื้อพับแบบนี้ เก็บพับแบบนี้ นี่ตรงนี้
มันยังติดก้นอยู่เลยน้องเก้
เย้
เฮียช่วยหน่อยดิ
มา ต้องหมุนไปเรื่อยๆไม่ใช่ อีกมาให้มาครับหมุนให้หน่อย
เฮียเขาหมุนให้อยู่ ดึงขึ้นมาเลยกี้เอองั้นแหละ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ ไม่ต้องถ่าย มาครับคันคอเก๊จะเปลี่ยน